ครับก็ขบวนขันหมากก็มาถึงหน้า ประตู บ้านของเราแล้วนะครับ มีการปิดประตูกั้นประตูไว้ไม่ให้เข้ามานะครับ นี่ก็เป็นการสนุกสนานเล่นกันแบบ ประเพณีพื้นบ้านพอสมควรนะครับ มาแล้ว เราจะต้องผ่านด่านแต่ละด่านแต่ละประตูมานะครับก็จะมีการ เสียค่าผ่าน ต้องจ่าย จะจ่ายเป็นเงินจะจ่ายเป็นของ ต้องเสีย ค่าผ่านแต่ละประตู
เดี๋ยวนี้มีประตูตายายเพิ่มมาแล้ว
ตอนนี้มีการปิดประตูไม่ให้เข้ามายังไม่ให้เข้ามานะครับ เลือดเยอะๆนะฮะเลือดเยอะๆพ่อเจ้าบ่าวนี่ในช่างจรัญมั่นคงแล้วก็คุณแม่ก็ ท่านอาจารย์พรศรีมั่นคง เคยเข้าบ้านได้สะดวกวันนี้เขาปิดประตูไม่ให้เข้าซะแล้ว <laughs> ดูคุ้นๆว่าบ้านเรานะแต่วันนี้เข้าไม่ได้ซะแล้ว ถ้าจะเข้าต้องเสียแล้ว เสียก็ต้องยอมเสีย
นี้ป่ะ
เดี๋ยวอีกสองประตู
ใช่ลูกชายคนเดียวด้วย
เอาคนเดียวนี่
อ้าวเชิญครับเชิญครับเปิดประตูให้เข้ามาแล้วนะครับก็คงจะไปมาปราศัยที่จะ ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ประตูอะไรบอกกันด้วย
เยอะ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  ในช่างจรัญมั่นคงหรืออาจารย์ทองศรีมั่นคงเนี่ย มีความสุขมากๆเลยนะ ได้ทุกอย่าง มาแล้วมาแล้ว เรียกให้เต็มที่ เรียกให้เต็มที่ เปิดโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นนะเขาลุกมาดิ มองโอ้โหตกใจเลย ตกใจ เอาผ่านไปหนึ่ง นะ มาอย่างไรถ้าจะเข้าในวันนี้เสียนะ วันนี้จ่ายวันนี้ต้องจ่าย ผ่านประตู หน้าประตูเงินประตู เยอะเหลือเกิน
เหล้าไม่ซองอะไรของเป็นซองอย่างเดียวครับ
เงินทองเต็มบ้าน
โอ้โหเดี๋ยว
เงินทองเต็มบ้านเข้ามามีแต่ประตูเงินประตูทอง
ไม่รับแล้วซองไม่รับ ไม่เอาแล้วครับสองซองไม่เอาแล้ว คนสองซองอ่ะเอาของสามแล้วกันครับ
เอาแล้วหมดท่านกันละ อาจารย์พรศรี โอ้ ทุกวันเดินแบบเจ้าของอย่างเราพาเราซื้อได้ไม่ได้
เอาที่เขาขอสาม คนละฝั่ง คนละกรคนละกร
เข้าต้องใจถึงใจ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้หรือว่าเป็นชายเป็นเดียว
เดี๋ยว
ดูนะ
ก็หมดพอดีอ่ะ
ดูนะว่าใครแบงค์อะไรนะ
อันนี้ดอกรักด้วยเปล่า
ดูเขาใส่แบงค์อะไร
พวกเดียวไม่ไป
ยังอีกไกล มองเห็นใกล้ๆที่ยังอีกไกล ถ้าเหนื่อยมันไม่ไหวลุกลงตัว
อ้าวตรงนี้ไม่มีแล้วนะ โอ้ยติดสองด่านอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สองขวดก็ควักกระเป๋าเลย ผมไม่หมดไม่หมดไม่หมดอันนี้เตรียมมาเช็ค
อันนี้ประตูอะไร
มากเลยต้องสองแล้วนะเนี่ย
เตรียมมาเช็ค
รักมาก
โอ้โห
เนื้อหน่อยเช็คหมด
ดูแลประคบประหงมอย่างดี
หมดยัง
โอ้โห ตะกี้ไปรับมาแล้วอ่ะ
คนนี้คนสำคัญเลย
อ๋อคน
คนนี้คนสำคัญเลย
พี่ไปรับมาแล้ว
ขันหมากนะครับก็มาในบ้านของเจ้าภาพเลย